เกือบหลับแต่กลับมาได้หงส์ชนะบอร์นมัธ 2-0 ซาล่าเหมา 2 เรียกได้ว่าบอร์นมัธเล่นดีมากๆเลยนะครับ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมไม่แพ้หลายนัดขนาดนี้ สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง โอเวอร์ฟุตบอล และสวัสดีแฟนคลับผู้รักฟุตบอลทั้งหลายเลยนะครับ ก็อันนี้นะครับเป็นการเจาะหลังเกมลิเวอร์พูลนั้นไปเยือนบอร์นมัธนะครับ ก็เป็นหนึ่งเกมที่ลิเวอร์พูลนั้นสามารถชนะได้ เรียกได้ว่าเป็นเกมหนึ่งเลยที่ยากสำหรับลิเวอร์พูลนะครับ จริงๆเนี่ยทั้งเกมผมมองว่าลิเวอร์พูลเนี่ยหลายจังหวะเลยเล่นแย่กว่าบอร์นมัธเลยด้วยซ้ำนะครับ แต่นะครับลิเวอร์พูลนั้นจะนับว่าโชคดีหรือเปล่าก็อาจจะพูดว่าได้อย่างนั้นนะ เป็นเพราะว่านะครับเกือบเสียหลายจังหวะแต่ไม่เสียนะครับแต่ลิเวอร์พูลนั้นสามารถฉกฉวยโอกาสได้ อย่างเกมนี้นะครับก็ส่งเนี่ยตัวจริงเต็มคาราเบลเลยนะครับผู้รักษาประตูเป็นอลิสันเบเกอร์แบ็คขวานะครับเป็นเทรนต์กองหลังคู่เป็นฟานไดโคนาเต้แบ็คซ้ายแอนดรูโรเบอร์สันกองกลางนะครับเป็นกาเฟนแบกแม็กอลิสเตอร์ปีกขวาซาร่าปีกซ้ายกัคโปนะครับกองกลางตัวรุกโซบอสไลหน้าเป้าเป็นหลุยดีอาร์นะครับปัจจุบันเป็นหน้าตัวจริงลิเวอร์พูลไปซะแล้วนะซึ่งเกมนี้เห็นได้ชัดว่าอาร์เนอร์นั้นปรับแผนการเล่นหลายครั้งเลยนะครับต้องพยายามต่อสู้นะครับกับบอร์นมัธกับการไล่ press แบบหนักมากๆนะครับลิเวอร์พูลเกือบเอาตัวรอดไม่ได้ แบบนั้นไปดูดีกว่าว่าทำไมกันเพื่อนๆเบื่อหรือเปล่าเปิด YouTube เพลินๆโฆษณาก็เด้งมาโดยที่เรานั้นกำลังดูเพลินๆดูฟินๆแบบนี้ทุกครั้งไป ผมจึงแนะนำบริการหาร YouTube Premium เริ่มต้น 14 บาท หรือรายเดือน 59 บาท อีกทั้งโปรโมชั่นแถมฟรีวิวอีก 60 วัน คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วดู YouTube ได้โดยไม่มีอะไรมาขวางกั้น add ไลน์มาที่ Berry 4K ฐานลูกค้ากว่า 50,000 คน จดทะเบียนบริษัทถูกต้องไม่ต้องเป็นกังวลใดๆทั้งสิ้น มีบริการแจ้งเตือนหากหมดอายุอัตโนมัติ ต่อราคาเดียวไม่มีบวกเพิ่มเป็นอันขาด หรือถ้าอยากดู Netflix นั้นก็สามารถติดต่อเจ้านี้ได้ด้วยเช่นกัน อย่าลืม add ไลน์มา Berry 4K หรือสแกนหน้าจอนี้ได้เลยก็สำหรับเกมนี้ก็เป็นไปตามคาดนะครับว่าไม่ใช่เกมที่ง่ายสำหรับลิเวอร์พูลเลยนะครับเพราะว่าบอร์นมัธมาดีมากๆ ไม่แปลกใจเลยนะครับว่าทำไมกันเนี่ยถึงไม่แพ้ใครมา 11 เกมติดต่อกันแล้วนะครับด้วยสิ่งที่เห็นได้ชัดเจนเลยนะครับกับบอร์นมัธในเกมนี้เนี่ยบอร์นมัธนั้นเข้าไล่ press ลิเวอร์พูลเร็วมากๆเลยนะครับทำให้ลิเวอร์พูลนั้นไม่สามารถพลิกบอลขึ้นหน้าได้ คือถ้าแบบว่าเอาตัวรอดจริงๆเนี่ยได้บอลปั๊บก็ต้องรีบจ่ายกลับในทันที หรือแม้กระทั่งนะครับลิเวอร์พูลเซตบอลจากแนวหลังช่วงแรกเนี่ยก็ถูกบีบเลยนะครับทำให้ลิเวอร์พูลนั้นเนี่ยก็ต้องเปิดบอลยาวไปเพื่อเอาตัวรอดและแน่นอนว่าบอลมันก็เสียหลายครั้งหลายจังหวะ ซึ่งแน่นอนว่าลิเวอร์พูลเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าโดนแบบนี้นะครับคือโดนไล่ press หนักแดนกลางกลางสู้ไม่ได้ ก็จะเอาเทรนต์เนี่ยไปช่วยในการ invert เข้าไปนะครับเพื่อช่วยการเซตบอลจากแดนกลางทำให้ลิเวอร์พูลนั้นกลางมันไม่ตันสามารถโหลดคนขึ้นไปได้ และส่วนใหญ่แล้วก็จะสามารถชนะกลางนะครับของคู่แข่งได้ แต่บอร์นมัธเกมนี้เนี่ยก็เหมือนแก้ทางมาดีด้วยเช่นกันเพราะรู้ว่าคนที่ invert เนี่ยมันต้องเป็นเทรนต์ใช่ไหมเลยให้นะครับปีกซ้ายอย่างเซเมนโยนะครับหรือบางทีเนี่ยก็ให้ไคเวิร์ดเนี่ยช่วยด้วยก็คือโหลดคนไปเยอะๆเลยนะครับฝั่งเทรนต์จนทำให้เทรนต์นั้นก็ไม่สามารถ invert เข้ามาได้นะครับในช็อตที่เซตบอลพอรู้แหละครับว่าถ้า invert มาปั๊บเนี่ยถ้ามันเป็นการหลุดทางฝั่งขวาปั๊บลิเวอร์พูลโดนไส้แตกแน่ๆเพราะว่าทั้งเซเมนโยนะครับหรือแม้กระทั่งนะครับไคเวิร์ดเนี่ยที่พยายามเล่นจี้มาฝั่งนี้ หรือบางทีก็เป็นแบ็กซ้ายอย่างเคอร์เคสนั้นเนี่ยล้วนแล้วแต่มีความอันตรายทั้งนั้นเลยเลยทำให้เกมแดนกลางของลิเวอร์พูลในช่วงแรกนั้นไม่สามารถสู้บอร์นมัธได้นะครับบอร์นมัธถือว่ามาดีเลย คือลิเวอร์พูลอย่างมากนะครับได้จ่ายบอลไปปั๊บก็ต้องถูกบีบนะครับให้ถ่ายบอลเร็วนะครับช่วงแรกทางด้านบอร์นมัธเล่นดีจริงเลยนะคือ press ก็ดีนะครับแกะ press ก็ดีแตกต่างจากลิเวอร์พูลนะครับลิเวอร์พูลเห็นได้ชัดเจนเลยว่านะครับเกมนี้เนี่ยพอถูกบอร์นมัธ press เยอะๆเนี่ยหลายคนเลยออกอาการแย่นะครับอย่างเช่นโซโบอย่างเงี้ยครับโซโบเนี่ยจริงๆเล่นดีมาแล้วนะช่วง 2-3 นัดก่อนหน้านี้เกมนี้เนี่ยก็เหมือนจะกลับมาอีหลอบเดิมแต่นะครับมันเป็นความผิดพลาดนะครับเรื่องการเล่นไม่รู้เป็นเพราะว่าโซโบนั้นเหม่อหรือเปล่าหรืออะไรนะครับจับบอลจังหวะแรกไม่ดีหลายครั้งมากๆแล้วก็ขอข้ามช็อตนิดนึงละกันมีช็อตนึงที่เสียบอลนะครับจากแดนกลางเพราะว่าเนี่ยเหม่อหรือไม่รู้อะไรนะและลิเวอร์พูลนั้นก็ถูกยิงไปแต่ดีนะลูกนั้นเนี่ยมันเป็นลูกล้ำหน้าซะก่อนก็เลยทำให้ไม่เสียประตูนะครับเกมลิเวอร์พูลตายลงช็อตโซโบบ่อยครั้งนะครับแต่มันก็มีบางช็อตนะที่โซโบทำได้ดีแต่แน่นอนว่ามันควรจะเล่นได้เนียบกว่านี้อย่างน้อยๆบอลจังหวะแรกในการเก็บหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยควรทำได้ดีเพราะว่ามันมีโอกาสโดนสวนบ่อยมากๆหรือแม้กระทั่งแบ็กซ้ายอย่างแอนดรูโรเบอร์สันนะครับอย่างร็อบโบเนี่ยเกมนี้ก็เป็นเกมนะครับจริงๆเป็นข้อเสียมาสักพักหนึ่งแล้วเคยพูดไปแล้วนะครับว่าแอนดรูโรเบอร์สันนอกจากเกมรับที่ฤดูกาลนี้อาจจะดู drop ลงไปแต่สิ่งหนึ่งที่ผมมองว่าเป็นจุดที่ทำให้ลิเวอร์พูลนั้นเป็นจุดตายหลายครั้งเรื่องการออกบอลจังหวะแรกของร็อบโบนะครับคือออกบอลจังหวะแรกไม่ค่อยดีนะครับทำให้เพื่อนเล่นยากทำให้ลิเวอร์พูลนั้นเนี่ยเสียจังหวะในการเล่นหลายครั้งนะครับก็เป็นจุดหนึ่งที่น่ากังวลด้วยเช่นกันแต่อย่างที่ผมพูดว่าเกมเนี่ยมันก็ต้องเห็นใจนักเตะลิเวอร์พูลด้วยบอร์นมัธนั้นไล่ press เร็วไล่ press ดุมากๆลิเวอร์พูลนั้นนะครับก็ต้องพยายามแก้สถานการณ์ไปนะครับในระหว่างนั้นและเราก็เห็นได้ชัดว่าในช่วงแรกๆละกันลิเวอร์พูลนั้นโดนบอร์นมัธเนี่ยบดตลอดเลยนะครับและเกือบเสียประตูหลายครั้งผมมองว่าเกมนี้โชคดีนะที่ลิเวอร์พูลนั้นไม่เสียประตูก่อนนะครับต้องชมความยอดเยี่ยมของฟันไดด้วยฟันไดคุมแดนรับดีมากๆเกมนี้เห็นได้ชัดหลายจังหวะนะครับเคลียร์บอลหลายจังหวะพยายามบอกเพื่อนให้ช้าลงและหลายจังหวะแก้สถานการณ์นะครับถูกบอร์นมัธไล่ press เยอะใช่ไหมแดนกลางนะครับก็โยนข้ามไปหาซาร่าเลยและด้วยการโยนแม่นยำปั๊บทำให้ลิเวอร์พูลนั้นเนี่ยสามารถเข้าทำได้หลายๆจังหวะอันนี้ก็ต้องชมนะครับความยอดเยี่ยมของฟันไดแต่ไปที่ฝั่งแนวรุกของลิเวอร์พูลนะครับก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่ซาร่านั้นช่วงครึ่งแรกนะก็เล่นติดๆขัดๆนะครับแต่มันก็เป็นตามสไตล์ซาร่าอยู่แล้วนะครับมันก็ feel ประมาณแบบนี้แหละแต่ก็มีหลายจังหวะจ่ายดีนะครับส่วนหลุยส์ดิอาร์ตเกมนี้สำหรับผมนะอันนี้มองว่าดูเงียบไปนิดนึงนะครับโอเคแหละเกมมาเล่นยากนะครับแต่ด้วยสไตล์ของดิอาร์ตและการที่ต้องลงต่ำมา false nine อาจจะยังดูไม่เหมาะสักเท่าไหร่ในการเล่นเกมนี้นะครับคือถ้าแบบว่าเป็นกองหน้านะครับอาจจะเป็นโชต้าก็ได้หรือทางด้านของดาร์วินนุนเยสที่คอย stun และการกองหลังอีกฝั่งหนึ่งใช้ความเร็วนะครับผมมองว่าอาจจะมีประโยชน์มากกว่าคือดิอาร์ตไม่ใช่ไม่ดีแต่เขาถูกจับในเล่นในตำแหน่งที่ไม่ใช่ถนัดของเขาสักเท่าไหร่และเกมนี้นะครับก็เห็นชัดว่านะครับพอดิอาร์ตได้บอลปั๊บเนี่ยไม่สามารถพลิกได้ต้องลงต่ำลงมามากจริงๆเลยถึงจะสามารถเล่นบอลได้นะครับซึ่งมันก็เสียเวลาประมาณนึงส่วนกัคโปฝั่งซ้ายนั้นเนี่ยก็ยังยืนยันว่าเป็นนักเตะคนหนึ่งนะครับที่เสียบอลยากมากก็คือเก็บบอลได้อาจจะไม่ได้มีความเร็วจีเลยนะครับแต่แบบเลี้ยงบอลดีเก็บบอลได้นะครับทำให้ลิเวอร์พูลนั้นสร้างจังหวะในการเข้าทำหลายครั้งนะครับก็มีช็อตหนึ่งที่เก็บจากตรงกลางก็คือหุบมาตรงกลางใช่ไหมแล้วก็จ่ายโซโบยิงนะครับก็น่าเสียดายนะครับก็นับได้ว่าก็ทำได้ดีเลยกัคโปแล้วก็เป็นคนเรียกจุดโทษได้ด้วยนะครับซึ่งสำหรับผมนะโดยมองโดยส่วนตัว ให้ก็ได้ไม่ให้ก็ได้นะครับเพราะจริงๆเนี่ยกองหลังนะครับแบ็คขวาบ้างอย่างเลวิสคุกนั้นเนี่ยก็มองว่านะครับสกิดนิดเดียวนะครับเหมือนเป็นช็อตเสียเหลี่ยมแต่ก็เข้าใจได้ในส่วนของกัคโปนะครับว่าไอการที่วิ่งมาด้วยความเร็วเนี่ยมันเป็นแรงเฉื่อยอยู่แล้วสกิดนิดเดียวมันล้มได้คือกรรมการจะให้ก็ได้ไม่ให้ก็ได้ช็อตนี้นะครับก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับบอร์นมัธนิดนึงละกันแต่ลิเวอร์พูลนั้นก็ได้นะครับประตูจากลูกจุดโทษของซาร่ายิงเฉียบคมเหมือนเดิมหลังจากนั้นลิเวอร์พูลก็เกมดีขึ้นช่วงหนึ่งเลยนะครับแต่ก็มีบางช็อตบางจังหวะนะครับที่บอร์นมัธก็ดีขึ้นด้วยเราจะเห็นได้ชัดนะครับก็แผนที่ผมพูดแหละว่าบอร์นมัธนั้นพยายามโหลดคนฝั่งซ้ายเยอะๆเทรนต์เนี่ยอ่วมเลยคือถูกโหลดคนไปเยอะมากๆเลยนะครับแต่ก็ยังโชคดีนะที่ลิเวอร์พูลนั้นไม่เสียประตูนะครับมันก็จะมีช็อตที่เทรนต์นั้นโหม่งบอลพลาดด้วยช็อตนี้ผมมองว่าเทรนต์ก็เหม่อนะหรือว่าอาจจะเล่นไม่เนียบสักเท่าไหร่คือจริงๆเนี่ยมันโหม่งบอลได้นะครับแต่นะครับทำไมไม่โหม่งทิ้งไปเลยนะครับเลือกที่จะแบบว่าเล่นต่อและเป็นการโหม่งลอยอยู่ตรงกลางเนี่ยมันมีโอกาสที่จะโดนนะครับยังดีนะครับไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่าเป็นช็อตที่ต้องเรียนรู้แล้วกันนะสำหรับช็อตนี้ส่วนแดนกลางลิเวอร์พูลนะครับด้านกาเฟนแบกกับแม็กอลิสเตอร์นั้นกาเฟนแบกก็ยังดีนะสำหรับผมมองว่าดีเหมือนเดิมอาจจะไม่สามารถพลิกบอลขึ้นหน้าได้หลายครั้งแต่ก็มีบางช็อตที่สามารถเลี้ยงบอลลากขึ้นไปได้ทำให้บอร์นมัธนั้นเนี่ยก็เล่นยากเหมือนกันนะครับกับการเล่นของกาเฟนแบกส่วนแม็กอลิสเตอร์เกมนี้อาจจะมองดู drop ลงไปนิดนึงนะอันนี้ผมพูดถึงครึ่งแรกนะอาจจะมองดู drop ลงไปนิดนึงนะครับก็คือไม่สามารถเก็บบอลจังหวะ2ได้หลายครั้งแต่ก็ต้องชมนะครับเรื่องการออกบอลของแม็กอลิสเตอร์ทำให้ลิเวอร์พูลนั้นเล่นง่ายมากยิ่งขึ้นเพราะว่าการออกบอลเร็วของเขาการออกบอลบางจังหวะช้าเร็วทำให้ลิเวอร์พูลนั้นสามารถคุม tempo ได้กับการที่ถูกบอร์นมัธนั้นนะครับพยายามบีบแล้วก็ช่วงท้ายครึ่งแรกเห็นได้ชัดว่าอาร์เนอร์นั้นมีการแก้เกมนิดนึงนะครับก็เหมือนเป็นการแก้เกมนะครับเผื่อจะได้ลูกที่2คือเห็นบอร์นมัธเนี่ยพยายามไล่กดลิเวอร์พูลใช่ไหมก็เอากัคโปเนี่ยลงต่ำลงมาเลยเพราะรู้ว่ากัคโปเนี่ยเล่นเกมรับได้ประมาณนึงนะครับแล้วก็มี skill เรื่องการเก็บบอลดีด้วยคือให้กัคโปลงต่ำแล้วก็หุบซาร่ากับดิอาร์นั้นเล่นเป็นหน้าคู่ในบางช็อตบางจังหวะในช่วงครึ่งหลังเพื่อต้องการสวนกลับในการโยนไปแต่น่าเสียดายนะครับคือไอช็อตไอโยน2คนเนี่ยไอ2คนเนี่ยมันก็คือซาร่าดิอาร์ไม่ได้ตัวใหญ่เลยมันไม่มีใครสามารถเก็บบอลแดนหน้าได้มันต้องเป็นการเปิดที่ฉีกจริงๆให้ใช้ความเร็วในการเข้าทำแต่พอไม่ได้เป็นการเปิดสกัดในการฉีกเนี่ยมันทำให้ลิเวอร์พูลนั้นก็ยังไม่ได้สร้างประโยชน์ในจุดนี้ส่วนสักพักหนึ่งเนี่ยก็กลับมาเล่นในรูปแบบเดิมนะครับก็คงมองว่าไม่ work สักเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราก็ต้องรอดูว่าครึ่งหลังจะเป็นยังไงช่วงต้นครึ่งหลังนะครับลิเวอร์พูลนั้นถูกบอร์นมัธเนี่ยไล่บทตลอดเลยนะครับคือพยายามเล่นเกมรุกใส่ลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลจวนเจียนจะเสียหลายครั้งนะครับต้องชมอลิซอนเบเกอร์ในการเซฟนะครับในช่วงต้นครึ่งหลังเอาไว้ไม่อย่างนั้นถ้ากลับมา 1-1 เร็วแล้วก็นะครับโอ้โหเรียกได้ว่างานลำบากแน่ๆสำหรับลิเวอร์พูลอีกทั้งต้องชมบอร์นมัธด้วยครึ่งหลังเป็นการไล่ press หนักไปมากกว่าเดิมนะครับก็คือเข้าแบบว่าตัวต่อตัวเลยนะและพยายามปิดทางจ่ายลิเวอร์พูลนะครับลิเวอร์พูลนั้นเนี่ยโอ้แก้ press ลำบากมากๆซาร่าพยายามพลิกก็ไม่ได้พยายามที่ต้องทำในสิ่งหลายอย่างนะครับทำให้ลิเวอร์พูลนั้นก็ยิ่งแย่ไปมากๆเลยนะครับเห็นได้ชัดนะจากอาการของโค้ชทั้งสองทีมนะครับไอคนนำอยู่เนี่ยดันเกลียดไอคนตามนั้นเนี่ยดันยิ้ม หลังจากนั้นนะครับเกมเนี่ยก็คือโต้กันมันเลยนะครับลิเวอร์พูลนั้นก็พยายามสู้บอร์นมัธนะแต่บอร์นมัธก็ดีกว่าประมาณนึงแล้วก็แม็กลิสเตอร์นั้นโดนใบเหลืองนะครับแล้วหัวร้อนด้วยนะครับแล้วก็มีอีกช็อตนึงไปหวดและหวดว่าวนะครับก็คือไปโดนนะครับฝั่งของบอร์นมัธเกือบโดนเหลือง2ซึ่งผมมองว่ามันก็แรงไปนะถ้าจะเป็นเหลือง2นะครับไม่ได้ช็อตตั้งใจนะครับจนกระทั่งก็ต้องเปลี่ยนเนาะเพราะแม็กลิสเตอร์นั้นติดค่าโทษเหลืองอยู่นะครับเอาเคอร์ติสโจนลงมาและโจนนะครับพอถูกส่งลงมาปั๊บเนี่ยก็สร้างงานสร้างอาชีพในทันทีเลยนะครับคือช็อตเนี่ยเก็บบอลไว้กับตัวนานและพยายามเลี้ยงนะครับแล้วก็ถูกโฉกดีนะที่เป็นฟาวนะครับถ้าไม่ฟาวเนี่ยถูกสวนกลับนะครับมีหวังเสียประตูแน่นอนเลยนะครับคือมันก็ดีแหละในการเก็บบอลแบบนี้แต่ถ้าทำได้ไม่ดีพอก็จะเป็นจังหวะแบบนี้โชคดีไงที่เป็นลูกฟาวเสียก่อนซึ่งจริงนะตอนเนี้ยผมมองว่าลิเวอร์พูลเนี่ยโดนบทเยอะมากๆโชคดีแค่ไหนแล้วนะครับที่ยังไม่เสียประตูจนมาถึงนาทีประมาณ67นะครับคือตอนที่พูดอยู่เนี่ยนาที67นะครับซึ่งสิ่งที่เห็นได้ชัดเลยนะครับว่าลิเวอร์พูลมีจุดตายเรื่องการเก็บบอลแดนหน้าคือดีอาร์ตเนี่ยโอเคลงมาต่ำเชื่อมเกมได้แต่เล่นมากจังหวะไปในเกมนี้นะครับกับเกมที่เจอบอลมัดไล่กดดันอย่างเงี้ยไล่ press แบบนี้ควรจะออกบอลเร็วเลยทำให้นะครับถ้าสำหรับผมเนี่ยถ้าจะต้องส่งเป็นโชต้าลงมาเนี่ยน่าจะ work กว่าแต่เราก็ไม่รู้ไงว่าโชต้าเนี่ยฟิตมากแค่ไหนนะครับแต่ถ้าส่งเป็นดาวินมาก็แน่นอนว่าถ้าเป็นดาวินก็คงจะไม่สามารถเล่นในสไตล์นะครับเคาะบอลเร็วจ่ายบอลสั้นเร็วๆได้ก็ต้องเปลี่ยนสไตล์เลยนะครับใช้ความเร็วนะครับในการกระแทกกระทั้นในการใช้ความเร็วนะครับเพื่อสร้างความภาวะพะวงให้กับกองหลังของบอร์นมัธนะครับก็ต้องดูว่าจะแก้ยังไงนะครับเพราะมองว่าดีอาร์ตอนเนี้ยเหมือนเล่นไม่ดีนะสำหรับเกมนี้สำหรับผมนะครับไม่ได้เป็นเพราะว่าเขาแย่นะแต่ด้วยสไตล์การเล่นและกันแล้วก็การเจอบอร์นมัธที่ไล่ press แบบนี้ดีอาร์ตอาจจะไม่เหมาะสมสักเท่าไหร่ในการยืนตรงกลางย้ำว่าตรงกลางนะในการเล่นเพื่อต้องการเก็บบอลให้มากที่สุดนะครับเพื่อให้เพื่อนนั้นสามารถเซตกลุ่มหรือว่ารีจังหวะในการเล่นได้จนกระทั่งนะครับดูเหมือนว่าเทรนต์นั้นเนี่ยจะมีอาการนิดนึงนะครับก็เปลี่ยนเลยเอาคอนเนอร์แบดลี่เข้ามาแทนนะครับแล้วก็ส่งดาร์วินนูนเยสลงมาด้วยแต่ไม่ได้เป็นการเปลี่ยนดีอาร์ตเปลี่ยนนะครับเอากักโปออกนะครับแล้วก็ขยับดีอาร์ตไปเล่นตำแหน่งถนัดของตัวเองด้านปีกซ้ายซึ่งอันนี้เนี่ยสำหรับผมมองว่าได้หรือเปล่ามันก็ได้นะโอเคผมบอกว่าดีอาร์ตไม่ดีเกมนี้แต่ไม่ดีในการเล่นตรงกลางแต่ก็โอเคถือว่าซื้อใจเหมือนกันนะยอมที่จะเปลี่ยนกักโปออกนะครับทั้งที่กักโปมีไม่ตายเหมือนกันแต่คิดว่าต้องการการเลี้ยงบอลของดีอาร์ตนะครับการเล่นของดีอาร์ตเนี่ยในการสร้างจังหวะนะครับและสร้างความอันตรายนะครับทางริมเส้นมากกว่าและในตอนนี้แล้วก็ดาวินนั้นเนี่ยก็น่าจะเอามานะครับเพื่อต้องการเก็บบอลนะครับฝั่งแดนหน้าและใช้ความอันตรายด้านความเร็วเนี่ยในการนะครับสร้างความภาวะพะวงนะครับหรือว่าเจาะเกมรับนะครับของทางด้านบอร์นมัธด้วย และลิเวอร์พูลเกือบเสียประตูนะครับคือลูกนี้นะครับถูกเลี้ยงตัดเข้ามาแล้วก็ยิงดีนะที่ชนเสาประเด็นเลยนะครับนักเตะที่ดีที่สุดของบอร์นมัธอย่างไคเวิร์ดนั้นดันยิงแป๊กออกไปนะครับคือเอาจริงๆถ้าสำหรับผมนะมองนะจากคนเล่นบอลเหมือนกันนะครับช็อตเนี้ยดูเหมือนง่ายนะแต่มันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเพราะว่าต้องรีบยิงเลยคือถ้าแบบว่าเล่นแบบใจเย็นอาจจะได้จับบอลแต่ใครจะไปรู้นะครับข้างหลังมีใครหรือเปล่าก็ต้องยิงเลยก็ต้องแบบเสียดายนะเพราะลูกมันเด้งมาเนี่ยด้วยช็อตจังหวะอะไรต่างๆนั้นเนี่ยถือว่าลิเวอร์พูลโคตรดวงดีเลยนะสำหรับเกมนี้หลายจังหวะแล้วที่ชนเสา และหลังจากนั้นลิเวอร์พูลได้ประตูนะครับอันนี้ผมชมเลยนะครับการแก้เกมนะครับของอาร์เนอร์คือส่งดาวินมาปั๊บเห็นได้ชัดว่ามันมีช็อตก่อนหน้านี้ 1-2 ช็อตลิเวอร์พูลนั้นเริ่มมีนะครับตัวเป้าจะส่งแล้วมีอลิซอนส่งนะครับโยนยาวไปให้นะครับกับดาวินในการหม่งให้เพื่อนหรือนะครับช็อตนี้นะครับมีตัวจ่ายตรงกลางก็คือเป็นดาวินส่งให้หลุยส์ดีอาร์ตหลุยส์ดีอาร์ตเนี่ยพอยืนตำแหน่งปีกตำแหน่งที่ตัวเองถนัดเขารู้จังหวะแล้วครับว่าจะต้องทำยังไงนะครับแล้วก็จ่ายให้เคอร์ติสโจนส่งให้ซาร่าต้องชมลายการวิ่งของดาวินเกมนี้นะครับหมายถึงตรงเนี้ยลายการวิ่งดีสามารถดึงตัวประกบทำให้อีกฝั่งหนึ่งนั้นเนี่ยคลายตัวประกบได้ซาร่ามีพื้นที่ในการยิงปกติทั้งเกมเลยซาร่าแทบไม่มีมุมนะครับหรือเหลี่ยมให้ยิงเลยนะครับถูกปิดหมดเลยแต่พอมีพื้นที่ปั๊บซาร่าใช้จังหวะนี้ไม่พลาดนะครับยิงขึ้นนำไป2-0ในทันทีและหลังจากนั้นลิเวอร์พูลก็ยังพยายามเล่นรูปแบบการเล่นเหมือนเดิมนะครับไม่มีผ่อนในการเล่นมีช็อตที่ฟันได้ดันขึ้นมาช็อตนี้ก็อีกครั้งหนึ่งนะครับที่โซวาสไลนั้นขาอ่อนหรืออะไรก็ไม่รู้นะครับเสียบอลจังหวะสุดท้ายอีกแล้วคือพลาดนะครับการเล่นจังหวะสุดท้ายไม่ได้แบบว่าโดนแย่งด้วยซ้ำนะครับไม่ได้โดนกดดันอะไรขนาดนั้นแต่ก็เป็นช็อตพลาดนะครับไม่รู้ว่าไม่ฟิตเลยหรือเปล่านะครับจริงๆน่าเสียดายนะมีหลายช็อตหลายจังหวะเลยที่โซโบนั้นโอ้โหน่าจะได้ฉายนะครับอย่างช็อตเนี้ยจะเลือกยิงเลยก็ยังสามารถยิงได้เลยด้วยซ้ำจนกระทั่งนะครับท้ายครึ่งหลังเนี่ยบอร์นมัธถือว่าเล่นหนักเลยนะครับลิเวอร์พูลนั้นเนี่ยก็อ่วมพอตัวเลยก็ทำให้ลิเวอร์พูลนั้นทำการเปลี่ยนตัวเอาซาร่าออกนะครับก็เป็นการพักซาร่าไปในตัวด้วยเช่นกันโดยทำการส่งนะครับวัตรุเอนโดลงมาเพื่อทำการปิดเกมแล้วนะครับก็ตามสไตล์แหละครับเอาเอนโดมาช่วงท้ายๆนะครับใช้จังหวะการกระแทกกระทันการ tackle บอลของเอนโดนะครับแล้วก็เอาจ่ายบอลสั้นๆง่ายๆพอนะครับไม่ต้องขึ้นเกมอะไรมากนะครับของเอนโดหลังจากนั้นนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยก็เกือบจะโดนอีกแล้วนะครับหลายครั้งเลยนะครับบอร์นมัธเนี่ยได้โอกาสแต่ไม่สามารถจบได้และลิเวอร์พูลนั้นก็สามารถเก็บ3แต้มที่สำคัญได้กับบอร์นมัธนะครับเป็นเกมที่สำคัญเลยนะครับทำให้ลิเวอร์พูลนั้นก็อยู่จ่าฝูงนำยาวๆไปนะครับก็ต้องดูว่าจะเป็นยังไงนะครับเพราะว่ามันจะมีเกมที่สำคัญของอาร์เซนอลเกมหน้าอาร์เซนอลนั้นจะต้องไปเจอกับแมนซิตี้ซึ่งเราก็ต้องเชียร์แมนซีนะช่วยตัดแต้มอาร์เซนอลนะครับเสมอก็เป็นเรื่องดีนะครับยังไงก็แล้วแต่ก็ได้นะครับเราก็ต้องไปรอดูแล้วทุกคนเห็นบ้างครับเกี่ยวกับเกมนี้นะครับใครเล่นดีใครเล่นแย่อย่างไรบ้างนะครับเป็นเกมหนึ่งที่ลิเวอร์พูลนั้นถามว่าเล่นดีหรือเปล่าสำหรับผมมองว่าก็เล่นได้ตามมาตรฐานนะแต่ไม่ได้แบบดีเวอร์อะไรเพียงแค่ว่ามีโอกาสทำได้แตกต่างจากบอร์นมัธเล่นโคตรดีเลยนะครับต้องชมนะอันนี้ผมชมจากใจเลยเล่นดีมากๆการแพ้ครั้งนี้นะครับก็ถือว่าไม่เสียหายและกันสำหรับบอร์นมัธนะครับอย่างน้อยๆฟอร์มการเล่นก็ยังคงสภาพดีไว้อยู่สำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ